ฮัลโหลสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีในการกดรับฮีโร่ถาวรนะครับผมนั่นก็คือสุ่มกาชานะครับก็คือในวันนี้นะครับผมจะมาสุ่มกาชาหาตัวละคร SSR นะครับทุกคนซึ่งเป็นตัวละครระดับรอง top นะครับเกือบจะหายากที่สุดเลยนะครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับผมมีทั้งหมด 4,000 หยกนะครับมาครับเราจะไปดูกันนะครับว่าเราจะได้ตัวละครไปใช้กันหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่มีตัวละคร SSR เลยนะเพราะว่าเกมมันเพิ่งเปิดไงครับ แล้วก็ถ้าเป็น login พรุ่งนี้นะครับ ก็จะได้ตัวละคร SSR นะครับทุกคน แล้วผมก็เพิ่งเข้ามาสมัครวันนี้นะครับ มาเรามาสุ่มกันเลยครับทุกคน นี่นะครับตัวละครคลาส SSR นะครับ ก็มีหลากหลายตัวมากเลยนะครับผม แต่ก็จะมีตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่ผมอยากได้อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะทุกคน ซึ่งตัวละครที่ผมอยากได้นะครับ ก็คืออุกิทาเกะนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันโหดมากๆเลยนะครับในอนิเมะนะ มาครับได้เวลาแล้วครับทุกคนก่อนไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบนะ ถ้าไม่ชอบก็กดผ่านกดปิดไปได้เลย มาครับลุยยังไง เสื้อนะครับทุกคนยังไงบัตเตอร์ไฟทั้งหมดทั้ง 5 ออกมาสักตัวหรือเปล่ายังเคยมาครับยังไง oh my god เป็นคลาส B นะครับทุกคน น้องซึมุคิยะนะครับ ต่อมาเอ้ยมาแล้วครับทุกคนยังไงล่ะยังไงล่ะเอ้ยคลาส B เหมือนกันนะครับ มาเฮ้ยมาครับทุกคน เฮ้ย what SSR มาแล้วนะครับทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เพิ่งสุ่มรอบแรกนะครับทุกคน ผมได้อุคิตาเกะมาแล้วนะครับทำไปได้มาได้ยังไงเนี่ยทุกคน ไอ้นี่เป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากเล่นเลยนะอุคิตาเกะนะครับไอ้งั้นเราก็มีสิทธิ์ได้ตัวละคร SSR อีกตัวหนึ่งนะ ใช่ปะนี่เราเพิ่งสุ่มรอบแรกเองนะครับ เราก็ได้ตัวละคร SSR มา1ตัวแล้วนะเรายังเหลือสุ่มอีกทั้งหมด4รอบนะครับ หรือว่า3รอบนี่แหละ ผมจำไม่ได้ มาครับรอบที่2ครับลุย เฮ้ย มาครับรอบ2นะครับผม5ตัวนะครับผีเสื้อบัตเตอร์ไฟนะครับ ยังไงมาหรือเปล่า มานะครับทุกคน SR 1ตัวนะครับทุกคนนะเป็นตัวละครคิระนะครับทุกคน เฮ้ย มาครับยังไงล่ะยังไงล่ะยังไงล่ะโอ้โหหมดเรียบร้อยครับทุกคน เฮ้ยตัว SR นี่ก็โหดนะครับ สามารถเอาไปปั้นได้นะ ก็พอได้อยู่นะครับผมมาครับยังไงล่ะ สุดท้ายหรือเปล่าครั้งนี้ยังไงล่ะผีเสื้อ5ตัวอย่างนี้มาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาหรือเปล่าเฮ้ยไอหัวเม่งนะครับอีคาคุนะครับทุกคน เฮ้ย เป็นไปได้เอาเรื่องครับทุกคนนะ <laughs> เฮ้ยไม่ธรรมดานะครับผมไม่เกลือนะหมดหรือเปล่าเฮ้ยยังไม่หมดครับทุกคนแถมอีกตัวหนึ่งนะครับไอ้อ้วนต้วมนะครับผมมาอีกหนึ่งตัวนะครับทุกคนเฮ้ย ก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะโดนฝั่งพระเอกของเรานะครับ ตัวสีฟ้าครับทุกคนโดนสอยร่วงไปนะครับทุกคน <laughs> ถึงผมจะไม่ค่อยได้ดูอนิเมะทุกตอนนะครับ แต่ผมก็สามารถที่จะรู้เรื่องราวความเป็นไปเป็นมานะครับ ของ BLEACH เทพมรณะนะครับ ก็พอจะรู้เนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับ ถึงอาจจะไม่ชำนาญเหมือนคนอื่นนะครับ แต่ว่าก็ดูได้นะครับ ก็ดูเพลินๆได้นะครับทุกคนมาครับเราจะสุ่มให้หมดเลยนะ เราไม่ต้องไปเหลือไว้นะครับ มายังไงล่ะยังไงล่ะ อันนี้ผมว่าไม่น่าจะได้อะไรนะครับทุกคน น่าจะได้แค่เกลือนะ เพราะว่าขนาดที่เราสุ่มอันนั้นเราก็ได้แค่ SSR ตัวเดียวเองนะ ตั้ง 4 รอบนะครับ ก็ประมาณนี้กันก่อนนะครับทุกคน ถ้าใครคิดว่าเกมนี้น่าเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับทุกคน ถ้าใครไม่ชอบก็ปิดคลิปไปได้เลยนะ หรือไม่ต้องไปโหลดเลยนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย